จังสีนี่มองนี่บาทนี่โอ้ยตายตายตาย แม่มึง หมาก็ยังมาหอนแนมนี่บาทนี้
<laughs>
อีปอบกู
กูเองคือผีปอบ
โอ้ย โอ้ยอยู่ใส่ด้วย โอ้ย มันยังมาจกด่ากูบ้าเนี่ย ผีปอบ รอดตายแล้วเขาแม่มันองนี่แหละว่ากู
<laughs> บางน้อยๆจ้อยๆเมื่อแรงจะได้จะสิแลนหนีกูมงเมื่อแรงจะได้จะสิแลนหนีกูกูหูจักอยู่ว่ามึงอยู่ในโอ่งมึงต้องเจอกูพี่ต้นให้มึงดมอยู่ในโอ่งนี่แหละ
แม่มึงเอ้ยมันเห็นคือปลาแดกหวยเพิงแท้เนี่ย ตายตายโอ้ยไปกินแล้ว
ฮัลโหลค่ะ ฮัลโหลค่ะคุณแม่สวัสดีค่ะ หมอลำเด้อค่ะเด้อมาหอดการหอดงานแล้วคุณแม่ค่ะค่ะบ่หลงการหลงงานหรอกค่ะมาใกล้นนนี่แหละค่ะ โอ้ป้าดคนมาเที่ยวการเที่ยวงานคุณแม่หลายเนาะค่ะเนาะอะไรกระช่างแต่ก็ห้องน้ำโต๊ะซื้อๆประตูก็ฟุ้งออกค่ะ เออถ้าคนต่อแถวของน้ำของน้ำสองสามห้องโอ้ยพี่เขามีพี่น้องบ้านนี้ได้ไอ้ว่าพี่น้องบ้านพ่มสว่างนี่แล้วเอาพี่น้องขอเสียงพี่น้องบ้านพ่มสว่างเลยค่ะ เอ้ยทักกระดอกว่าเบิ่งหมอลำฟรีบ้านเพื่อนบ้านเจ้าของบ่จ้างจักเทีย ค่ะคุณแม่ เอ้าอันนั้นแม่เจ้าภาพค่ะได้ดูคุยกับพ่อเจ้าภาพกันได้เด้อค่ะเด้อหนูเห็นเพิ่นแล้วค่ะคุณพ่อเจ้าภาพสวัสดีค่ะ
โอ้ย
สวัสดีค่ะหมอลำเอาตื่นอย่างบาดเนี่ยพ่อใหญ่นี่ก็ได้
ว้าย โอ้ยไม่หยังอีก
หมอลำค่ะ
หมอลำมาแต่ไสเดี๋ยวนี้
อันคุณพ่อได้หาข้าวหาน้ำไปต้อนรับหมอลำบ่ค่ะสิทำการแสดง
ข่อยบ่ฮู้ข่อยข้าแต่แลนกันยังวะ
ต้องสิเรียนการเรียนงานไหลให้ได้บุตรเฒ่าล่ำและจะกินข้าวก็ได้เนาะเฒ่าเนาะได้แม่เจ้าภาพพ้นมากเพิ่นกับมาจ่ายเงินเฮาตอนหลังรับใส่ละพอ
จะไปไหน
เอาล่ำนี่ห้านเนี่ยนะเพิ่นผูกไว้นะเอาเป่าขึ้นทัพพีมาแค้น เอาก่อนสิไปหน้ามาหลังยกที่แรกแหกที่หมานมาลองมาล่ำใบอ่อย่อคู่จะบาดก็ได้อีเมเด้อ
มันสิออกมาหั่นแหม
โอละนอ ม
เอาโอละเนาะมันสิออกมาโจกตามมึงอีหา
เอาละแล้วละว่าสาธุสาธุพุทธรัตนังธรรมรัตนังสังฆรัตนังคุณแก้วสามประการจงมาปกมาบังจงมากังมาเหลื่อมยามละมือ ไว้
จบหารถฝากหอดพระถังซ้ำจังกะซอยมึงบ่ได้ดิบัด
ละแม่นว่าคุณนายคดีละเจ้าเขาว่าหมอลำนี่ละเจ้าเขาว่าหมอลำบ่แม่นหมอไปทำเฮ็ดหน้าเฮ็ดไห้ร่างกายใหญ่สะอาดสะโอกหยังกะเดี่ยวโมงโมงปังมากปีทวนลำกะวันขาดบักขาดตอน จะเฝ้าเขา อันสวัสดีค่ะคุณแม่เจ้าภาพ อันเอาแม่เจ้าภาพไปฟ้อนนี่ยังอยู่ในโอ่งบาทเนี่ยจ้างมาละมันละเจ็ดสิลีอยู่ลี่มวนได้แม่ออกมาฟ้อนทั้งนอกน้ำหมอลำพี่แม่ เอาลำกะมวนขาดวักขาดตอนฟ้อนกะดีทั้งฮีกะตนละโสเฮ็ดบาองค์ลายหมอผู้ใส่และกะกลมาตายอย่าแต่อีตรงกินแก้มวินวินหอมกินย้ำดมผู้ชายชมละผู้ชายเสียเป็นน้อยน้องเต้นเอวจิวฟันมามันบ่ปัดสาหาเหตุการณ์เป็นคอยละนา ละเดียว
สายสาย
อันนั้นแม่เจ้าภาพอยากซอยบอกค่ะ
เออ
เอาซอยเจ้าบาทซะขันแม่
สอยสอยพี่น้องฟังสอย
แม่เจ้าภาพซอย
นอกแต่บินคำแม่งคำมาคืออยากกินตับหมอลำเถอะเนาะ
ว่าไป แม่เจ้าภาพมาซอยท่านสมัยแต่ค่ะ ให้หมอลำซอยแก่จะก่อนนะเด้อแม่เด้อ
เออ
อะซอยซอยกับแม่เจ้าภาพฟังซอยนกแต่แต่แม่มานั่งสาดทับตับหมอลำเทิงเสียบเทิงหวาน
เว้ย
เอาฟังเด้อองค์ลุงพี่ยิวงาพุทธกาทออ้อก่อผ่านกาดกาวหัวใจนั่งมาละปวดเจ้าเจ้า เจ้าเจ้าละไปเบาเอียวเอียวสองอะไรใจนั่งเฮาไปเวป่าข้างหามาใส่ใส่เฮาน้องพีหามาใส่
โจกด่างละติ
เอาคุณพ่ออันแม่เจ้าภาพมันคือมาโจกดากหมอลำค่ะ
ว่าแม่นแม่เจ้าภาพเนี่ยนะ
เอ้าผู้ใดค่ะ
เฮ้ยปอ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 
อ๋อ จะเป็นแม่ค้ามาขายไก่ปอบปฏิยาย
ว้า
โอ้โหล่ะว่าจะ
เฮ้ยบ่ได้มาขายไก่ปอบ
ฮะ
ตัวผีปอบ
ผีปอบ
ผีปอบ
เฮ้อตกใส่น้อเมียกูบาดนี้เนาะ ว่าลีในอุ้งนี่ คือมันตกปลาอย่างพุ่น